ทำอะไรอยู่
ป๊ากำลัง กำลังจะอาบน้ำค่ะป๊าเพิ่งทำงานเสร็จเหนื่อยมากเลย
ที่ไหนฮะ ไปดูเล็กผิดไปดูเล็กผิด ไปดูเล็ก
ที่ไทยกี่โมงแล้วคะ
ไปดูเล็กนะให้เขาจะดูเล็กใจใหญ่เยอะได้ไหม ก็จะกี่โมง ป๊าป๊า
จ้า
อ่ะนั่งคุยให้ดีนั่งคุยให้ดี อ่ะนั่งคุยกันดี
จะทำอะไรจ้า
ๆคุยกับป๊าป๊าก่อน คุยก่อนค่อยใส่ฟิลเตอร์น่ะสวยอยู่แล้ว
อาบน้ำหรือยังลูก
อาบน้ำแล้ว
เออ เก่งมากครับ
ไป ดำบ้านนะ อืม
อ๋อรอแป๊บรอแป๊บนึงนะ
ฮะ จะไปไหนอ่ะ
อาบน้ำมานะป๊าป๊า
ป๊าป๊าคิดถึงอ่ะ
อืม
อยู่มายังนะ
มาเยอะค่ะ
อยู่นี่เหรอ ทำอะไรจ้า
เอ๊ะนี่น้ำมันดู
เล่นดินน้ำมันอยู่เหรอ
อืมได้
อ่าป้าเล่นด้วย
กินนี้ได้นะ
ป้าเล่นด้วย
ตามนี้มีนี่
ป้าหม่ำหม่ำได้ไหม
นำดูดู ขอขอหน่อยนะ ไปกันนะ
ขอหน่อยนะ โอเคแบ่งกันค่ะ
ไปไป ไปเล่นกัน ไปเล่นกัน
โอเค
ไปเล่นกัน
แล้วป้าคิดถึงใคร
ถาม
บ๊ายบายเย้
ป้าป้าคิดถึงหมามีไหม ถามเร็ว
ได้
กด
บอกว่า
ไม่คิดถึง
ให้ถามไม่ได้ให้ตอบค่ะป้าป้าคิดถึงหมามีไหม
ให้ ดูอยู่
อ๋อ
คิดถึงอยู่อยู่ค่ะไม่คิดถึงหมามี
มันมาของป๊าป๊า
เข้าห้องลูก
น้ำ น้ำน้ำ
หิวน้ำเหรอคะ อ๋อคิดออกแล้วทีทูก้า กินได้เลย ไปกินบนเตียงไป
เร็วเฮ้ย
อ่าลูกอยากกินข้าวเขาก็เลยพาไปใช่ไหมทุกคน
อ่านู่น อ่าอ่า
ถ้าขึ้นบันไดต้องให้ทำยังไงคะ
อืม
ขึ้นเองได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า
ตาจุ
ใช่ตกแล้วเป็นยังไง เจ็บไหม
เออ
บอกว่าเมื่อกี้มีคนขี่รถเสียงดังบอกป๊าป๊าเลย
ว่า
ค่ะ
จะดัง
เดี๋ยวป้าจัดการเลยป้าจัดการมันเลยนะ เข้าห้องลูก
น้ำ
หิวน้ำเหรอคะอ๋อคิดออกแล้วจีทูก้า
น้ำ
กินได้เลย ไปกินบนเตียงไป
แล้วเฮ้ยไปได้ไหม
เอาน้ำให้หมามีหน่อยค่ะ
โอเคครับ
ต่อพรุ่งนี้เจอกันค่ะบอกเร็ว
โอ้โอ้
เจอกันพรุ่งนี้นะลูกนะ
โอ้โอ้
มีของเล่นเยอะเลย โอ้
ของหมามีเหรอ
ไม่ใช่
ของเล่นของหมามีเหรอ
ไม่ใช่
ของเดี๋ยวยูนั่นแหละ